ถ้ามันยืดเยื้อข้าก็จะยิ่งเสียอายุไขมากขึ้นเท่านั้น อะไรเนี่ยทำไมชีวิตถึงลดลงขนาดนี้ อายุไขที่ข้าเก็บไว้มันกำลังจะหมดลงอีกครั้งแล้วระบบจิ๋วๆไอ้เวรนี่นี่มันหลอกลวงให้ข้าตายฮอสโง่ข้ามาที่นี่ไม่ใช่ว่าผู้ช่วยเจ้าเหรอ เปิดฟังก์ชันเติมเงิน ท่านสามารถยืมชีวิตของท่านจากระบบภายในระยะเวลาหนึ่งได้ แต่ชีวิตของท่านจะถูกหักสองเท่าหลังจากการต่อสู้ ช่างหลอกลวงจริงๆ ข้าเป็นเพียงคนธรรมดาก่อนที่จะกลับชาติมาเกิด ทำไมข้ายังต้องมาทำงานให้เจ้าหลังจากที่กลับชาติมาเกิดด้วย ท่านต้องการเปิดใช้งานคุณสมบัตินี้หรือไม่ ศัตรูมันกำลังจะเข้ามาแล้ว ข้าจะเลือกได้ยังไงล่ะ เปิดฟังก์ชันให้ข้าหน่อย จิวจิวข้าเชื่อใจเจ้าไม่ได้ ครั้งแล้วครั้งเล่าเหมือนแมลงวัน ถึงเวลาจบแล้ว มีน้อยคนนักที่จะรับมือข้าได้ เจ้าเป็นคนแรก แล้วมาดูกันว่าเจ้าจะรับหมัดของข้าได้ไหม ไอ้สารเลวแกจะหยิ่งอะไรขนาดนี้ อ้อปรมาจารย์เจ้าเป็นยังไงบ้างล่ะ อีกหมัดหนึ่งอ้อ ปรมาจารย์อูหมัดของข้าเป็นยังไงบ้างล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าข้าไม่ได้เห็นพลังแบบนี้มานานแล้ว เย่ฝานดวงตาของเจ้าข้าได้เห็นเพียงสองครั้งในพันปีเท่านั้น หนึ่งคือเจ้าและอีกคนหนึ่งคือจักรพรรดิอมตะเหนียนเทียน ว่าไงนะ ช่วยอธิบายให้ชัดเจนกว่านี้ได้ไหมเป็นยังไง ไม่นะอ้า ข้ารู้สึกดีขึ้นแล้ว น่ารังเกียจ ทำไมเจ้าถึงแสดงสีหน้าแบบนั้นให้ข้าดู ในแง่หนึ่งเราไม่เหมือนกันเหรอ ความหมายคืออะไร ท่านพี่เร็วเข้า ข้า เอ๊ะ นี่ข้า ท่านพี่ในที่สุดท่านก็ตื่นแล้ว หลังจากที่เสื้อเหมืองออกไปจากร่างกายของข้า สติของข้าก็ตื่นขึ้น จากนั้นข้าก็แทงดาบเข้าไปในกำแพงหิน เป็นเรื่องดีที่เราทุกคนโอเค เฮ้อเกิดอะไรขึ้น ท่านพี่ดูสิ มันคือเสื้อเหมิง อู่ซวงระวัง โอเค มันจบแล้ว ก็ได้แต่หวังว่าแกนนำจะรีบไป ท่านผู้อาวุโสเย่อย่าปล่อยให้อะไรเกิดขึ้นกับท่าน ฮ่าฮ่าเกิดอะไรขึ้น พลังไม่กลับมาเหรอ ช่างเป็นทักษะที่ยอดเยี่ยมอย่างที่คาดหวังไว้กับเจ้า เช่นเดียวกับบุคคลนั้นเมื่อหลายพันปีก่อน แต่พันปีที่ผ่านมาข้าไม่ก้าวหน้าเลย หือ ผีเสื้อ ผีเสื้อแดง นายท่านอูเจีย ซื่อเหมิงมอบทุกสิ่งที่เจ้ามีให้ข้า ข้านายท่านอูเจีย โปรดทำลายโลกนี้เพื่อข้าด้วย ปล่อยข้าไปเถอะ บอสคนนี้ยังมีด่านสองอีกเหรอ ตอนนี้เจ้าเหงื่อออกมากแล้ว ฮอส ไอ้สาระเลว เก้าสิบเก้า จิวจิวได้โปรด ข้าไม่สามารถทำอะไรกับเจ้าได้จริงๆ เขาซึมซับชีวิตของผู้คนมากมาย แต่เขาไม่มีเวลาที่จะเปลี่ยนแปลงอย่างเต็มที่ ยิ่งเขาซึมซับเท่าไหร่ เขาก็จะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้น เพียงแค่นำการฝึกฝนของเขาออกมา ลาก่อน แค่นี้เหรอ แล้วเจ้าจะให้ข้าลำบากกว่านี้อีกไหม ระบบของคนอื่นเชื่อฟังโฮสแต่เจ้าแตกต่าง ข้าไม่ได้ให้การฝึกฝนนับพันกับท่านหรือ เอาชนะเขาด้วยหมัดเดียว บ่นอะไรอยู่ได้ มาสู้กัน กล้าดียังไงมา เจ้ามีเรี่ยวแรงน้อยมาก ทำไมไม่กินข้าวดูล่ะ ว่าไงนะ นี่คือพลังที่ใช้ในการเอาชนะชิหลงในตอนนั้น ความแข็งแกร่งแบบนี้ทำร้ายข้าไม่ได้หรอก มันทำให้ข้าผิดหวังจริงๆ ดูเหมือนว่าเจ้าจะมาได้แค่นี้ แม้ว่าข้าไม่อยากเป็นหนี้มากนัก ยากข้าทำยังไงถึงได้แข็งแกร่งขึ้นได้ เจ้าดูถูกข้าเกินไป มีอะไรจะพูดเป็นคำสุดท้ายไหม เจ้าไม่อยากรู้ความลับหรือข้าบอกเจ้าได้ ไม่เป็นไร มันเรียบร้อยแล้ว ถ้าเจ้ารู้ความลับแล้วทำไมข้าจะไม่รู้ ข้ามีโอกาสมากมายที่จะหาความจริง และเจ้ากับนิกายซากศพของเจ้าจะถูกกวาดล้างเป็นขี้เถ้า ลิงเอ๋อ ปรมาจารย์ซาลาหวาน เมืองเทียนวู และผู้คนบริสุทธิ์มากมาย สำเร็จแล้ว ผู้อาวุโสเย่ ดีจังเลยที่เจ้าไม่เป็นไร ไม่คิดว่าจะมีปลาหลุดรอดออกมาได้ ออกมา บอกข้าสิว่าเจ้าเป็นใคร สสวัสดี พูดมาเจ้าเป็นใคร ข้า เจ้าคืออาจารย์ของจินหยาง ตันเฟิง ถ้าพวกเขารู้ว่าข้าเป็นหนึ่งในผู้บงการในครั้งนี้ ข้าคงจะตายอย่างอนาถเหมือนอูเจีย น้อย คุณชาย คุณไม่รู้อะไร พ่อของข้าติดพนัน แม่ก็ป่วย น้องสาวก็ต้องไปโรงเรียน บ้านพังเละ แถมเจ้านายก็ยังบ้าคลั่ง และความผิดพลาดของเขาก็ตกอยู่กับข้า ไม่ใช่ความผิดของข้า ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆก็น่าสงสาร ตันเฟิง ถ้าเจ้าตอบข้าได้ดีเกี่ยวกับอดีตของอูเจีย และจักรพรรดิอมตะข้าจะไว้ชีวิตเจ้า อูเจียเป็นคนติดตามจักรพรรดิอมตะเมื่อเขายังมีชีวิตอยู่ ว่ากันว่าจักรพรรดิอมตะมีทักษะลึกลับที่สามารถเอาอายุขัยของตนเองเพื่อรับพลังทรงพลังได้ โดยอาศัยสิ่งนี้อูเจียศึกษาลัทธิวูดู และก่อตั้งนิกายซากศพ ทำไมเรื่องนี้ถึงคล้ายกับความสามารถที่จิ๋วจิ๋วมอบให้ข้ามาก ตัวตนของเขาคืออะไร ฮอส ลืมอะไรไปหรือเปล่า เจ้ามียาอายุวัฒนะที่ยืดอายุได้หรือไม่ โดยพื้นฐานแล้วสิ่งของในบ้านของข้ามอบให้ท่านอาวุโสเย่ทั้งหมดแล้ว เขามีมากมาย อ๋อฮิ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 เจ้า เจ้าจะทำอะไร อ้า ยาอายุวัฒนะกำไรมากมาย ความไร้เดียงสาของเขา ลองดูดีกว่าว่าจะได้ผลไหม พลังพุ่งพล่าน ไหนขอข้าดูหน่อยสิ อายุไขเพิ่มขึ้นมาหนึ่งปีเท่านั้น แต่ปัญหาไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น ยังมีอีกมาก ลุ้นกันตามปริมาณ หลังจากผ่านไปหนึ่งชั่วโมง อู้หูข้ากินไม่ไหวแล้ว ข้ากินไม่ได้อีกแล้ว ข้าจะรายงานท่านเจ้าวัง และขอให้เขาใช้สมบัติลับอายุยืนยาวเพื่อเป็นของขวัญให้ท่านที่ช่วยชีวิตข้า ในเมื่อท่านพูดมาแบบนี้แล้วข้าก็จะไม่ปฏิเสธ ไม่จำเป็น ข้ามารับเจ้าแล้ว เออ ท่านพี่ท่านเห็นหมายเรียกของเราแล้ว นั่นเป็นเรื่องธรรมดา ไม่เพียงแต่ผู้เฒ่าเท่านั้น แต่ยังเป็นผู้นำที่มาที่นี่ด้วย ขึ้นไปข้างบนกันเถอะ ได้โอกาสละรีบหนี โย่ นี่ไม่ใช่จอมโจรตัวน้อยที่ขโมยสูตรยาของข้าไปเมื่อก่อนไม่ใช่หรอ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ อ้า ช่วยด้วย มาคุยกันดีๆสิ อย่างไรก็ตาม เย่เซียวอยู่ เจ้าแห่งวังเทียนเหย่ขอเชิญท่านไปพูดคุย เออเออได้เลย ผู้ครองเมืองชูเขาเป็นใคร เจ้าแห่งวังเทียนเหย่หรือ เจ้าวังของเราไม่ได้นับเป็นผู้อาวุโส ก็เรียกได้ว่าเป็นบุคคลอันดับหนึ่งในเฮอโจว หลังจากการสิ้นพระชนม์ของจักรพรรดิอมตะ เฮอโจวก็ตกอยู่ในสงครามที่ไม่มีที่สิ้นสุด และปรมาจารย์ระดับสูงหลายคนในเวลานั้นได้สงบสงครามลง และสถาปนาความสงบเรียบร้อยขึ้นใหม่ พระราชวังเทียนเหย่ของเราเป็นนิกายแรกในเฮอโจว และเจ้าของวังก็เป็นคนที่มีความสามารถมากเช่นกัน ว้าว ในที่สุดเจ้าก็ หือ แฮ่สวัสดี สวัสดี ข้าชื่ออูเทียนหนิว มานั่งข้างๆข้าสิ เจ้าเมืองเฮอโจว เพื่อนของข้า ข้าประหลาดใจที่เห็นโครงกระดูกของเจ้า มันเป็นวัตถุที่ดีสำหรับการฝึกฝนอมตะ แล้วเจ้าล่ะ ต้องการซื้อหนังสือลับของข้าเกี่ยวกับการฝึกฝนอมตะหรือไม่ มีความสามารถมาก คนแรกในเฮอโจว เอ่อ หรือเจ้าต้องการสาขาอมตะคุนหลุน นั่นไม่ใช่สมบัติล้ำค่าชิ้นเดียวในวังของเราหรอกใช่ไหม นั่นคืออะไร สมบัติทางจิตวิญญาณแห่งสวรรค์และโลก สาขาอมตะของคุณหลุน สิ่งประดิษฐ์แห่งการถามท้องฟ้า แผ่นโหราศาสตร์เจียนหมู่ นอกจากนี้ยังมีชิ้นส่วนลึกลับของท้องฟ้าและดวงจันทร์ การกำเนิดของสมัยโบราณ หลังจากการล่มสลายของจักรพรรดิเมื่อหลายพันปีก่อน พันธมิตรที่มีใจเดียวกัน สี่คนตัดสินใจที่จะยุติสงครามเพื่อประโยชน์ของโลก คนหนึ่งใช้ดาบเก่ง คนหนึ่งใช้ขวานเก่ง คนหนึ่งใช้เวทเก่ง และอีกคนหนึ่งทำนายเก่ง ทั้งสี่ต้องผ่านความยากลำบาก ในที่สุดเขาก็มีพระธาตุของจักรพรรดิอมตะสามชิ้น กระจัดกระจายไปทั่วโลก ในที่สุดพันธมิตรทั้งสี่นี้ก็ได้รับความปรารถนาในที่สุด เป็นอย่างไรบ้างหลังจากฟังเรื่องนี้แล้ว เจ้ารู้สึกสงสัยและหลงใหลกับพระราชวังสวรรค์เป็นพิเศษไหม ในความเป็นจริงเจ้าเมืองชูได้เชิญข้าไปที่พระราชวังเทียนเหย่ด้วยกันมาก่อนหน้านี้แล้ว อย่างนั้นเหรอหวูเหย่ถ้าอย่างนั้นข้าจะไม่รบกวนเจ้าและเจ้าควรพักผ่อนก่อนณจุดนี้ข้ายังไม่รู้ พระราชวังเทียนเหย่แตกสลายเหมือนดวงจันทร์ในน้ำ